สิมีแทบทุกอย่างค่ะ อันใดเลาอยากกินอันใดเลาก็สิพยายามเอามาปลูก
ครับผม
พริก ข่า ตะไคร้ มีเบิด
โอ้ แสดงว่าเข้ามานี่บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างตินี่เอื้อย
แม่นค่ะ <chuckles> ก็กะว่า
<laughs> เอา ครับ
ลูกหลานจั่งบ่ได้ซื้อจั่งซี้นะ
อืม ครับผม
บัดทีนี้มาพอมันเป็นหน่วยมาเบิ่งติล่ะมันเป็นมันออกมันให้ผลผลิตหลายเกินมันก็ได้แบ่งขายนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพวกนี้คือมันผลัดกันออกผลผลิตตลอด เราก็ได้ขายจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ได้กินตลอด เราก็บ่ต้องไปซื้อไปหยังจั่งซี้
อืม ครับ
ต้องปลูกพืชหลายหลายอย่างในนาหมุนเวียนกันไปล่ะค่ะ จะได้เกิดรายได้ตลอดปี
อืม ครับ หน้าแล้งสวนเราคือจั่งยังชุ่มชื้นอยู่ครับบาด
สิบ่เหี่ยวคือเขามันก็สิแบบ
เนาะครับ
ขาวอวบค่ะ ไป ไปตลาดเลาก็สิ
อ๋อ
ข้อได้เปรียบเลาคือมันต้นอวบขาว
ครับ
งาม
ปกตินี่แนมมาถ้าเป็นหน้าแล้งนี่สิเหี่ยวแห้งเนาะ
แม่นค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งสวนนะครับเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดสวนผสมผสานครับผม พิกัดแปลงนี่ก็อยู่ในอำเภอกันทรารมย์เด้อครับเด้อตำบลดูนนี่นะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้อนี่ครับผม นี่เจ้าของแปลงเพิ่นสวัสดีครับเอื้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อหยังน้อ
ชื่อบุ๋มค่ะ เป็นลูกสาวเจ้าของสวน
ครับ ครับผม ตรงนี้ก็พื้นที่ของเรานี่ประมาณจักไร่ครับอยู่นี่
ถ้ารวมทั้งเบิดก็ประมาณสิบหกไร่ค่ะ
โอ้ สิบหกไร่ แต่ว่าเราเอามาเฮ็ดเกษตรเด้ครับบาด
แม่นค่ะ ก็ครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ก็จะประมาณห้าไร่
นี่ครับ
เพราะมันจะมีสระน้ำข้างหลังนำค่ะแล้วก็เป็นแปลงข้าวข้างหลังถัดไปอีก
อืม ครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นโซนหน้าบ้านเรา
แม่นค่ะ
แต่ว่าเราเอามาเฮ็ดสวนผสมผสาน
แม่นค่ะ
เนาะครับเนาะ ครับก็สิแบ่งเฮ็ดเป็นโซนๆไปบ่ครับ
ก็บ่เชิงว่าแบ่งเป็นโซนค่ะ
<laughs>
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชที่เพิ่นมักกินเพิ่นก็จะเอามาลงปลูกไว้จั่งซี้นะค่ะ
อืม อืม ครับผม
แม่นค่ะ
ชื่อสวนเราชื่อสวนหยังครับ
บ้านสวนตายาย
ครับผม อ่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะเข้ามาก็ได้เนาะ
แม่น ได้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมขออนุญาตชมสวนหน่อยนะครับเด้อ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมไป ครับผม เราจะปลูกหยังแหน่ครับในพื้นที่ของเรานี่
ส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็นบักนาวค่ะ แล้วก็มีบักม่วงบักพร้าว
อืม ครับ
ชมพู่ กระท้อน
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเพิ่นปลูกบักขามเทศ แต่ว่ามันเบิดหน่วยไปแล้วค่ะ
อืม เพิ่นก็จะขึ้นเป็นช่วงๆ
แม่นค่ะ
ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเหลือมะม่วงบ่ครับ
บักม่วงหลายแรงค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนู้นก็ได้ค่ะดกแรงค่ะ
นาวโอ้ครับผม ป่ะครับ
ได้ผลผลิตแล้วก็ได้ไปขาย
ครับผม เป็นบักนาวพันธุ์หยังเนาะครับ
อันนี้น่าจะเป็นแป้นค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแม่เพิ่นเอามาปลูกอะนะแต่เพิ่นก็จะ
ครับผม
บางทีมันก็สิออกในช่วงที่แบบราคาสูงมันก็สิได้เงินแหน่อยู่นะคะ
อ๋อ ครับ
ใช่
เพราะว่าเพิ่นจะออกอยู่ตลอดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผม ตรงนี้ก็เราเอามาเฮ็ดเกษตรอยู่นี่ประมาณจักปีแล้วครับเฮ็ดเกษตรอยู่
น่าจะประมาณสี่ปี
ครับผม
จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบักขามเทศเพิ่น
ครับ อ๋อ บักขามเทศเนาะครับเนาะ
ใช่
ตัวนี้เราก็ซื้อพันธุ์มา
ถ้ามาก่อนหน้านี้สิได้ชิมอยู่ค่ะหวานกรอบอันเนี้ย
ครับผม อ้อ
ใช่ ไม่ฝาดเลย
ครับ
ค่ะ
นี่ครับมะขามเทศเบิดไปแล้วครับพี่น้องก็ยังสิยังเหลือ โอ้ย บักม่วงบ่ครับเอื้อยนี่ครับ
แม่นค่ะบักม่วงค่ะ
มาโพดเด้ครับบาด <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นหน้ามะม่วงนะครับเนาะ
แม่นค่ะอันนี้บักม่วงแก้วดกอยู่ค่ะ
โอ้ ครับเป็นพันธุ์ตอนบ่ครับเอื้อยนี่
เพิ่นใช่เพิ่นซื้อกิ่งพันธุ์มาแต่ดกค่ะ
โอ้ ครับดกอีหลีเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งครับ
อันนี้น่าจะเป็นมหาชนกที่เพิ่นปลูกไว้
อืมครับ
ก็จะประมาณนี้
ประมาณจักปีครับนี่
อืมประมาณพี่ถ้าจำบ่ผิดพี่ว่าสามปี
อ๋อประมาณสามปี
แต่มันให้ผล เร็วอยู่
ครับ
ใช่
ให้ผลเริ่มประมาณจักปีครับ
ปีที่แล้วน่าจะได้กินแล้วนะอันเนี้ย
อืมเพราะว่าปลูกแป๊บเดียวเพราะว่าคู่มือบักม่วง่ตอนเนาะเอื้อยเนาะ
ใช ใช่ค่ะมันเป็นกิ่งตอน
ครับผม เริ่มแรกนี่เราซื้อมาต้นละจักบาทพอรู้บ่ครับเอื้อย
อืมพี่บ่แน่ใจราคาน่าจะร้อยร้อยขึ้นมั้ง
อืมครับผม
แล้วมันก็สิมีบักม่วงบางตัวตอนนี้มันแก่แล้ว
ครับ อู้
อันนี้ก็เป็นสองรอบแล้ว
ครับผมม่วงเบานี่บ่ครับ
ใช่ขายดีนะอันเนี้ย
ป๊าดครับเบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยแน่มากครับพี่น้องบ่น้อยเด้อครับพี่น้องเด้อเทิงบักม่วงเทิงนี่เพิ่นเฮ็ดผสมผสานกันไป
แมนค่ะ แมนค่ะ
คุณครับ โซนทางนี้ก็จะเป็นบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ใช
นี่ครับก็จะเฮ็ดอยู่
่
ข้างหลังบ้านนะครับเด้อโซนนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน สวนติดบ้านนะครับเด้อ นี่มานี่ก็จะเป็นของกินอีกแล้วครับผมนี่
<chuckles>
กูด <laughs> ครับผม
แม่นค่ะบักกูดเอาไว้เฮ็ดกับข้าว
โอ้นี่ครับคือมานี่เขาเขามานี่ก็คือบ่ผิดหวังเลย
ค่ะอันนี้ต้นหนึ่ง
ครับผม ได้ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ได้ขายนำเพิ่นว่า
ใช่อันนี้ส้มโอ
โอ้ส้มโอก็ออกหน่วยแล้ว
กำลังเป็นลูก
ครับผม ติดลูกแล้วครับพี่น้อง เริ่มติดลูกจักปีครับเอื้อยหรือ
เพิ่งติดค่ะ
น้องเพิ่งติดเด้อครับเด้อ นี่ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นทับทิมสยามที่เนื้อมันสีแดงๆ
โอ้
ถ้าจำไม่ผิดนะที่ซื้อมา
ครับ ครับผมทยอยมาเรื่อยอยู่บ่ครับเอื้อยหรือว่าเฮาลงทุนเทื่อเดียวเลย
อันนี้ บอค่ะบอลงทุนเถอะเดี๋ยวบางเทื่อถ้าเอามามันตายก็มีแล้วก็ซื้อมาซ่อม
อ๋อครับผม
แม่นค่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วงเบา
ครับ นี่ครับมะม่วงเบา อุ้ยดกอีหลีเนาะเอื้อยเนาะ
ใครมากินส้มนี่ถือใจแห้งค่ะ
ครับ ครับผมกินสุกได้บ่ครับเอื้อยนี่
อืมไม่นิยม <chuckles>
<laughs> อ๋อคือ
แต่ว่าตอนนี้มันเข่าแกนนะคะมันเริ่มบ่แสบแล้ว
อืมครับก็คือตัวนี้เขากินสุกโอ้กิน
กินดิบ
กินดิบ
ใช่
กินส้มเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่
ครับผม
ราคาดีนะอันเนี้ยแต่อันนี้เป็นรุ่นสองแล้วแล้วก็เริ่มแก่
อ๋อ บ่ครับ อ๋อ
เอาไปชิมก็ได้นะ
ครับเพิ่นสิทยอยออกเรื่อยๆบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นแก้วขมิ้น
ครับผม
นี่ค่ะเป็นพวงอย่างนี้เลย
โอ้ยครับพี่น้องเบิ่งแก้วขมิ้นเด้อครับเด้อ นี่ครับเอื้อยเพิ่นก็มาดูแลสวนซอยคือกันเนาะเอื้อยเนาะ
เป็นพวง ค่ะ
ครับผมเอื้อยครับบ้านเอื้อยได้เฮ็ดงานประจำบ่ครับอยู่นี่
พี่บอก
แม่น
พี่รับราชการ
อ๋อรับราชการอยู่ไสครับผม
อยู่อำเภอพยุห์ค่ะ
ครับ
อันนี้ มันจะเป็นพวงสิเลย
ครับผม ก็คือเวลาเสาร์อาทิตย์เราก็ได้มาพักผ่อน
ใช่วันเสาร์จะมาหาแม่
อยู่กับสวน ครับโอ้
ค่ะ
เอื้อยก็มานอนอยู่พี้เลย
ก็มีบางเทื่อก็มานอนบางเทื่อก็บ่ได้นอนแล้วแต่ภารกิจงานตัวเอง
ครับ <chuckles> โอ้ครับผม
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็ เฮ็ดงานอยู่เด้อครับเด้อเวลาเพิ่นก็จะมาเล่นนำแม่นะครับเนาะ
ใช่
ครับอยู่อำเภอพายุเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นี่บู๊ยบักม่วงเพิ่นครับ เป็นแก้วขมิ้นบ่เอื้อย
ใช่ชิมได้
ป๊าดครับผม
เดี๋ยวปอกให้ดูก็ได้เนื้อมันสวยนะ
<laughs> ครับ อุ้ยดกอีหลีเด้อครับเด้อฝุ่นปุ๋ยได้เอื้อยครับบ้านเฮาบักม่วงเฮาดกๆจังซี่ครับบาด
เพิ่นมี เพิ่นเลี้ยงงัวเดะค่ะ เพิ่นก็มีปุ๋ยขี้งัว
อ๋อก็คือข้อดี
แม่นค่ะ
เฮาเลี้ยงงัวไว้ข้างหลัง
แม่น
ครับผมตัวนี้ก็คือสิเลี้ยงงัวไว้ก็ได้ฝุ่นขี้งัวเฮามาใส่
แม่นค่ะ ได้ปุ๋ย ได้ฝุ่นขี้งัวมาใส่
ครับ บ้านนี้แนมเข้ามานี่ก็คือจั่งหน้าแล้งสวนเฮาคือจั่งยังชุ่มชื้นอยู่ครับบ้าน
<chuckles> เพิ่นก็รดน้ำตลอดอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม
แต่ปานนั้นก็ยังเหี่ยวอยู่เดะนี่
อืม
แม่นค่ะ
ระบบน้ำของเฮาเด้ครับเอื้อยบ้านเฮาเฮ็ดแนวใดครับจั่งพอกับสวนเฮา
เลาใช้แท็งก์น้ำ ระบบน้ำใต้ดินนี่ล่ะค่ะสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็พักไว้
อ๋อ
แล้วเลาก็รดน้ำ
ครับผมเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าเป็น
แม่นค่ะ บ่จ้ะ ยังบ่ได้เป็นโซลาร์เซลล์
ไฟฟ้า
ยังเป็นไฟฟ้าอยู่
เฮาเปลืองบ่ครับเอื้อยบ้านกับเฮามาเฮ็ดเกษตรครับผม
อือ พี่บ่แน่ใจ
อืม
เจ้าของสวนตัวจริงก็ป่วยมื้อนี้
<laughs> ครับผมโอ้เพิ่น
<chuckles> อันนี้ก็บักนาว
ครับ
จ้ะ
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นพามาชมแพลน
แต่กี้ตอนแรกเพิ่นปลูกกล้วยหลายตอนปีแรกบัดทีนี้ก็มันบ่ให้ผลผลิตก็เลย
อ๋อ อืม
เอาออก แล้วก็เอาพืชอื่นมาลง
ปีแรกบ่เอื้อย
แม่นค่ะ ตอนแรกมันจะเป็นสวนกล้วยเดะตัวนี้มันออกแล้วก็เอาพืชอื่นมาลง
อ๋อ ครับ อ๋อเริ่มแรกของเราเฮ็ดสวนนี่เป็นสวนกล้วย
แม่น แม่นค่ะ กล้วยจะเต็มพื้นที่ก็สิมีพืชอื่นแซมนิดหนึ่ง
ครับ อืม
อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง
ครับบ้านเราก็เลยกลายเป็นบ่ปลูกกล้วย
แม่น ก็สิมีแหน่นิดหนึ่งแม่นค่ะ
อืมแซมกันมา
ก็สิเป็นผสมผสานของจริงล่ะมีทุกอย่าง
ครับพอ ครับ พอวายลงมาแล้วเราก็เป็นต้นไม้ยืนต้นแทน
แม่นค่ะ มันก็ได้ใช้ประโยชน์เนาะเผื่อได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อ๋อ ครับ เพราะว่าอันดับแรกนี่เราปลูกเราเฮ็ดเกษตรนี่เอื้อยว่าเราต้องปลูกหยังก่อนครับ
ถ้า ที่ว่าปลูกรวมรวมกันนี่ล่ะ เราอยากกินอันใดเราก็ปลูกอันนั้นนะ
อ๋อครับผม
เหลือกินเราก็จั่ง
ครับ
แบ่งปันแบ่งปันแล้วก็ขายนำจั่งซี้นะก็น่าจะ
อืมเรา
ในส่วนนั้น
ครับผสมผสานดีกว่าเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมเพราะอยากกินกล้วยก็ได้กล้วยหน้านั้นก็สิเป็นเปลี่ยนฤดูกาลไปเรื่อยๆ
แม่น แม่นค่ะ แม่นพอกล้วยมันออกหน่วย
ครับ
มันก็ เราก็ต้องตัดต้นออกอยู่แล้ว เราก็เปลี่ยนพืชอื่นมาลง
อืม ครับกลายเป็นแซมกันคุปี
แม่นค่ะ อันนั้นก็บักสีดาเพิ่น
อุ้ยครับเบิ่งต้นนี่เด้อครับเด้อนี่ก็บ่แม่นสิบักม่วงอันเดียวกันอยู่บ่เอื้อยนี่
แก้วขมิ้นบ่คะ
ป๊าดครับพี่น้องเบิ่งจนได้ไม้ค้ำเด้อเอื้อย
<chuckles>
<laughs> อุ้ยครับพี่น้องเบิ่ง
เพิ่นก็ได้ขายไปแล้วล่ะรุ่นหนึ่ง
ครับโอ้ตัวนี้ก็คือเราปลูกไว้นี่เหลือกินเราก็ได้ขาย
แม่น แม่นค่ะ
ครับผมเราลองขายรุ่นแรกเราขายได้ประมาณจักบาทพอคร่าวๆบ่เอื้อย
ได้อยู่มั้งค่ะ สี่ห้าร้อย เพราะมันยังออกบ่หลายรุ่นแรก
โอ้ ครับผม
น้องมันเอาไปขายอยู่สำนักงานอยู่อำเภอค่ะ
อืม ครับ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่อำเภอเพิ่นก็ได้ไปขาย
ครับ ก็เลยกลายเป็นข้อดีไปนำแหน่
แม่นค่ะ
ก็ได้ผลผลิตจากสวนเรา
แม่น
เนาะ
ได้สดสดจากสวนไปเลยค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็คือเราก็ดูแลก็ฝุ่นปุ๋ยเราได้ฉีดยาฉีดยาบ่เอื้อยนี่
บ่ บ่ค่ะ
อ๋อเป็นปลอดสารพิษเลย
แม่นค่ะส่วนใหญ่ก็สิใส่ปุ๋ยแล้วก็ใช้พวกสารชีวพันธุ์
ครับ
พวกไตรโคเดอร์มาพวกหยังที่เฮ็ดเองได้ก็จะให้แม่เลาเฮ็ดจั่งซี้นะคะจุลินทรีย์เลาก็เฮ็ดเองจั่งซี้
อืม ครับ ครับผม อืมเพราะว่าเราก็มีน้ำหมักอยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่นค่ะ เพราะเลาก็สิมักเบิ่งใน YouTube เลาก็สิเอามาเฮ็ดประยุกต์ใช้ของเลาแม่นค่ะ
โอ้ครับผม ครับผม เราก็เอาต่างๆอยู่ในสวนเราเอามาแปรแล้วก็เอามาหดรดเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ อันนี้ก็บักสีดา
ครับ นี่ครับเบิ่งอู้สลับกันไปเด้อครับพี่น้องเด้อจะมีทุกอย่างอีหลีครับ สลับกันมานี่ก็จะมะนาวแน่แล้วก็จะเป็นมะม่วงนะครับเนาะสีดาครับไปเอื้อยเฮาไปโซนทางพุ่นบ่
ก็สิมีบักต้องอยู่หั้นต้นหนึ่ง
โอ้
กำลังเป็นหน่วยคือกันค่ะ
ครับ อุ้ยบักม่วงนี่ครับผมแต่ละต้นเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
งากองเลยครับผมเหลือกินก็ได้ขายเลยนะครับพี่น้องครับ
ยังว่ามีมีหน่วยทุกต้น อันนี้ก็แก้วค่ะ
อืม ครับ
อันนี้มันหน่วยน้อยแหน่เขียวเสวยน่าจะ
อ๋อครับผม
ยังบ่สมบูรณ์ปานใด
ครับ
อันนี้บักต้องค่ะ
อ๋ออุ้ยคือดกเลยครับบาน
กำลังเป็นปีแรก
เป็นพันตอนคือกันบ่เอื้อยนี่
แม่นค่ะ แต่มันยัง ยังบ่แก่เนาะ
อ๋อมันยังน้อยบ่เอื้อยนี่
แม่นถ้ามันมีหน่วยแก่เดี๋ยวพี่สิเก็บให้
ยังลูกน้อย
มันยังน้อยน้อย
ครับผมอู้ครับครับครับเบิ่ง
แต่เพิ่นว่าแซ่บเดะล่ะ พี่ก็ยังบ่ทันได้ชิมคือกัน
เฮาต้องค้ำไว้เลย
<chuckles>
ปาดครับพี่น้องครับเบิ่งบ่ได้เว้าเอาเด้อครับเด้อนี่บ่าวน้องบ่ได้เว้าเอาครับเบิ่งพุ่นน่ะงากองอีหลี <laughs> ดกแห้งครับผม อูนครับโอ้ข้างหลังนี่ก็จะเป็นข้างหลังบ้านเฮามานี่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะก็จะมีคอกไก่เพิ่น
ป่าเตยครับพี่น้อง
มีคอกวัวเพิ่น
โอ้
ข้างหลังก็สระสองหน่วย
ครับ
เลี้ยงปลาแล้วก็ได้ใช้น้ำนำ
ครับ อืมโอ้ม่วนนี่ก็จะเป็นผักสวนครัวเฮา
แม่นค่ะ อันนี้ผักสวนครัวเพิ่น
ครับผมปลูกบักพริกไว้อย่างละเล็กละน้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
นี่
พริก ข่า ตะไคร้ มีเบิด
โอ้แสดงว่าเขามานี่บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างตินี่เอื้อย
แม่นค่ะ <chuckles>
<laughs> ครับผมพุ่นนะครับพุ่น
ก็มีป่าข่าทางพู้นของเลานั่นได้ขาย
อ๋อครับ ครับผมเดี๋ยวเฮาจังย่างไปอีกเนาะเอื้อยเนาะ
แต่ช่วงนี้กำลังได้ขายแม่นค่ะอันนี้ก็ส้มโอ
ครับ
สิมีแทบทุกอย่างค่ะ
อืม
อันใดเลาอยากกินอันใดเลาก็สิพยายามเอามาปลูก
ครับผม
แม่นค่ะ
กลายเป็นปลูกไว้ที่แรกเริ่มแรกนี่ก็ปลูกไว้แต่กินก่อน
แม่น ก็กะว่า
เอา ครับ
ลูกหลานจั่งบ่ได้ซื้อจั่งซี้นะ
อืมครับผม
บัดทีนี้มาพอมันเป็นหน่วยมาเบิ่งติล่ะมันเป็นมันออกมันให้ผลผลิตหลายเกิน
ครับ
มันก็ได้แบ่งขายแล้วก็
ครับ ครับ
นั่นละมุดเลาต้นหนึ่ง
ครับอู้ละมุดก็ออกเด้อครับพี่น้องเด้อ
<chuckles>
มีทุกอย่างอีหลีครับพุ่นน่ะหันกลับไปทางพุ่นของกินรอบบ้านเลยเด้อครับเด้อ ของกินรอบบ้านอีหลีครับพี่น้องครับ
หมิ่นมันสิหวานหวานส้มส้ม
ครับ
อร่อยอยู่
รุ่นนี้จะเป็นบักม่วงหยังเอื้อยนี่ครับนี่
ต้นนี้บ่แม่น
บ่ฮู้บ่ครับเอื้อยเด้อเสวยบ่ครับแม่นบ่
พี่ว่าเขียวแล้ว
น้อ
แม่นค่ะ
โอ้โห
แต่หน่วยมันบ่ใหญ่ มันยังบ่ค่อยสมบูรณ์
หน่วยบ่ใหญ่เพิ่นดกบ่เอื้อย ดกอีหลีครับพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นมัดเพิ่นห่อไว้เลยครับ
แม่น อือ
เลี้ยงไก่นำเอื้อยนี่
แม่นค่ะ
โอ้แม่นครับนี่เป็นอาหารให้ไก่นำข้อดีไปอีกอย่างนึงเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น นั่น
เกื้อกูลกันไป
คอกไก่เลา
ครับโอ้ย่างลงมาพี่
เลาเฮ็ดแบบพอเพียงอีหลี
ครับ
มีทั้งไก่พื้นบ้านทั้งไก่ไข่
ครับผม
แม่น
ไปเอื้อยเฮาเบิ่งในคอกไก่หน่อยครับจักหน่อยหนึง
มันมีไก่บ่ล่ะ
โอ้มีอยู่ครับเอื้อยพุ่น
<chuckles>
<laughs> นี่ครับเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็น คอกไก่อู้ไก่หลายจังเลยเอื้อย
นั่นน่ะไก่ไข่ไก่เนื้อเลาเลาก็สิแบ่งไว้เลาก็ได้เก็บไข่กินทุกมื้อ
ครับ โอ้ ครับ ครับ เวลานะครับก็บ่ได้ซื้อ โอ้ก็สิมีไก่สวยงามนำครับผมโซนทางนี้เพิ่นก็จะเตรียมเป็น คอกไก่ไว้เด้อครับเด้อ นี่ฝั่งนี้อู้เต็มเลยครับเอื้อยนี่อยู่ในนี่ นี่ครับจะเป็นไก่พันธุ์เนื้ออยู่บ่เอื้อย
อือ ไก่พื้นบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
อ๋อพื้นบ้านโอ้ไก่อันนั้นก็มีแต่เอื้อยนั่นหยังก่อนนั่นขนขนตุกปุกนั่นนะเอื้อย
แม่น เอ อไก่อิหยังล่ะ
เนาะ
ลืมชื่อแล้ว
<laughs> โอ้ตาฮักอีหลีเด้อครับเด้อนั่น
แม่นค่ะ ขนมันสิหลายหลาย
อ๋อสอดมาเลยว่าเฮาเอามาตั้งว่าเลี้ยงเอื้อยนี่
พี่ คนให้พี่มาพี่ก็เลยเอามาให้แม่
อ๋อครับ
พ่อกับแม่มันอยู่ไสบุนี่มันจะขนเยอะเยอะน่ารักอยู่
อ๋อครับผมนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นไก่พันธุ์นะครับนี่ออกไข่หรือตัวเอื้อยนี่
แม่นค่ะก็ได้เก็บไข่มันอยู่
คุณครับ อ๋อ นี่แหละครับก็คือ
อือฮึ
เฮาเฮ็ดไว้อยู่อย่างพอเพียง
นี่ค่ะอีกฟองหนึ่งอยู่ข้างใน
คุณครับ ครับผมคุณครับนี่ก็ได้ไปแล้วได้ทอดเป็นอาหารเมนูเฮาแหละเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ก็จะเป็นไก่พันธุ์เนื้อเวลานี่ก็จับไก่จากนี้ไปจำหน่ายขายได้เด้อครับเด้อนี่ครับย่างมาทางนี้ก็จะเป็นคอกวัวเพิ่นเลี้ยงงัวจักโตครับเอื้อยบะ
จักตัวมันอยู่นี่คอกหนึ่งอยู่พู้นอีกค่ะ
อืมครับผมนี่เฮาก็จะได้ฝุ่นจากนี้
แม่น
ละใส่สวนเฮาทั้งเบิดเลย
แม่นค่ะ
ครับผมก็กลายเป็นข้อดีเฮาได้เลี้ยงงัวซึ่งได้
แม่นค่ะ
จำหน่ายขายนำเนาะเอื้อยเนาะ
ข้อดีคือได้ปุ๋ยนี่ล่ะค่ะ
ครับบานฝุ่นปุ๋ยเฮานี่เฮาได้ขายบ่เอื้อยนี่
อือ ส่วนใหญ่เพิ่นเอาใส่ในสวนนี่ล่ะค่ะ
อ๋อโอ้นี่บ่เอื้อยพ่อพันธุ์เพิ่น
แต่ว่าข้อดีคือเราบ่ต้องซื้อ
แม่นบ่ครับโอ้ตาฮักอีหลีเด้อครับเด้อนี่ <laughs> บ่ครับอู้นี่ครับผมเวลานะเฮาก็เก็บฟางไว้บ่เอื้อยนี่หน้าเกี่ยวข้าวมา
แม่นค่ะ <chuckles> พู้นสองตัวอยู่ในคอกนู้น ฟาง ค่ะ
อืมนี่ครับก็จะเลี้ยงงัวอู้เลี้ยงงัวหลายโตเติบอยู่เด้อครับ
เลี้ยงวัวขุน
อ๋องัวขุน
เพิ่นก็สิมีเครือข่ายเพิ่นนั่นสองตัวนั่น
ครับ
ตารักอยู่ค่ะ
โอ้ครับพูนครับเอื้อยเพิ่นได้มามาให้แม่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับส่วนทางนี้เฮาก็สิย่างลงมาพี่บัด
ส่วนทางนี้ก็สิเป็นป่าบักเขียบกับป่าข่าเพิ่นค่ะ
อ๋อ ครับเอื้อยครับบาดนี้งัวเฮาเอาหยังให้เพิ่นกินนี่ครับบาด
เพิ่นมีอาหารให้มันค่ะ
อ๋อคล้าย
ก็สิฟางแหน่ อาหารแหน่
อ๋อคล้ายๆกับมันอยู่บ่เอื้อยนั่น
ค่ะ กากมัน
อ๋อ
แม่น
ครับสลับกันไปครับ
แม่นค่ะ
ส่วนมากเฮาก็จะมีหญ้าเฮาอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
เอาให้งัวกินครับผม
มีฟางมีหยังให้มัน
อืมมาทางนี้ครับพี่น้องเบิ่งปลาคาบาด
ป่าข่า
เป้าเว้ยคือเขียวคักแต่ครับบาด
ป่าข่าเลาได้ขายเดะ ลำละบาท
เป็นคาหยังครับเอื้อยนี่
น่าจะข่าใหญ่ เจ้าของเพิ่นนั่งอยู่พู้น เพิ่นบ่ได้ย่างมานำ
ครับคาแดงคาเหลืองเฮาบ่นี่
จ้ะ อืม พี่ก็บ่แน่ใจ <chuckles> แม่นค่ะ
<laughs> บ่มั่นใจเนาะ อุ้ยคาได้ครับพี่น้องเด้อเอาเอื้อยครับบานพี่น้องสนใจพันธุ์คาจังซี่เฮาพอได้แบ่งขายบ่เอื้อย
เดี๋ยวตอบอีกเทื่อหนึ่งหลังไมค์
<laughs> เนาะครับเนาะ
<chuckles> แม่นค่ะ
ข่าหลายอีหลีเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้พันธุ์นะครับนี่เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นว่าเดี๋ยวจังว่ากันใหม่เพิ่นว่านี่ผู้ใดอยากได้แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะขายเป็นเป็นลำบ่เอื้อย
แม่นค่ะ เลาปอกขายตลาด
อ๋อปอกเฮาก็คือปอกขายอยู่ตลาดเลย
แม่นค่ะ ถ้ามาซื้อ จะไปปอกเองก็ร้อยละเท่าใดล่ะ
อืม
ร้อยละหกสิบหรือเจ็ดสิบที่เลาให้
ครับ
แม่นค่ะ ก็ไปปอกเอง
อืม ครับผม
แต่เลาปอกขายเลาก็สิได้ต้นละบาท ลำละบาท
ครับบู๊ยครับพี่น้องบ่ได้เว้าเด้อครับเด้อพุ่นน่ะเข้าไปพุ่นน่ะ
<chuckles> เข้าไปหาทางออกบ่เห็น <chuckles>
หาทางออกบ่เห็นอีหลีครับเขียวแฮงเริ่มแรกที่แรกนี่เพิ่นปลูกหลายบ่เอื้อยนี่
บ่ค่ะ มันก็สิค่อยค่อยแตกไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ อ๋อครับผม
แม่น
บ้านเพิ่นก็สิขยายพันธุ์ไปเรื่อยว่าติ
เลาก็สิ แม่นค่ะ เลาก็สิให้น้ำตลอดนี่สายยางเลา
โอ้
ถึงว่าให้น้ำมันก็สิบ่เหี่ยวคือเขา มันก็สิแบบ
เนาะครับ
ขาวอวบค่ะ ไป ไปตลาดเลาก็สิ
อ๋อ
ข้อได้เปรียบเลาคือมันต้นอวบขาว
ครับ
งาม
ปกตินี่แนมมาถ้าเป็นหน้าแล้งนี่สิเหี่ยวแห้งเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพี่ครับเขียวโอ้โฮอ้อมไปเลยตัวนี้ครับ
แม่นค่ะ
โอ้โซนนี้จะเป็นลงมาก็จะเป็นป่าบักเขียบ
แม่นป่าบักเขียบ
ครับ <laughs>
พี่บักเขียบเลากำลัง
นี่ครับ เริ่มจะป่าบักเขียบเด้อพี่น้องเด้อป่าบักพร้าว
ค่ะ ป่าบักเขียบ้เลา
โอ มีทุกอย่างอีหลีครับผมโซนทางนี้บ้านนี้ตัวนั้นก็จะเป็นสองสาบ่เอื้อยอยู่หั่น
แม่นค่ะ สระน้ำสองสระ
โอ้หลังลงไปพุ่นเฮาก็จะเป็นหนอง
เป็นนาข้าว
นาข้าวเฮา
แม่นค่ะ
ครับผมเอื้อยครับบ้านนาข้าวกับเฮามาเฮ็ดสวนนี่เอื้อยว่าแตกต่างกันบ่ครับ
ก็ อือ เฮ็ดนาข้าวมันก็ได้ปีละเทื่อเนาะเฮ็ดปีละเทื่อ
ครับผม
มันก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดอีก ก็บ่แน่นอนว่าสิได้ราคาดีหรือบ่ดี แต่ว่าพวกนี้คือมันผลัดกันออกผลผลิตตลอด เราก็ได้ขายจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ได้กินตลอด เราก็บ่ต้องไปซื้อไปหยังจั่งซี้
อืม
แม่นค่ะ
ครับก็คือเราแบ่งเอามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนำแหน่
แม่นค่ะ
เนาะบ่ต้องเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว
แม่นค่ะ
ครับ
ต้องปลูกพืชหลายหลายอย่างในนาหมุนเวียนกันไปล่ะค่ะ จะได้เกิดรายได้ตลอดปี
อืม ครับแต่ก่อนพื้นที่อยู่หม้องนี้เป็นแนวใดครับเอื้อยบ้านพื้นที่ของเรา
แต่กี้มันเป็นนาข้าวเบิดเลยค่ะ
อ๋อเป็นนาข้าวเบิดเลย
แม่น บัดทีนี้พ่อกับแม่เพิ่นเกษียณเพิ่นก็เลยคิดสิมาอยู่นี่ เพิ่นก็เลยเริ่มปลูก
อ๋อ
ช่วยกันปลูกนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ผู้ละนิดละหน่อยซื้อมาเทื่อละเล็กละน้อยก็ช่วยกันปลูก
อืม
ช่วยกันบริหารจัดการสวนนี่แหละ
ครับ
แม่น
ตรงนี้ก็คือเราเฮ็ดก่อนเพิ่นสิเกษียณหรือว่าหลังเกษียณครับโอ้เกษียณแล้วครับ
เกษียณแล้ว แม่น
เราก็ค่อยเราเกษียณแล้วเราก็จั่งมาวางแผน
ค่ะ เลาก็ เลาก็อยากมาอยู่บ้านนำ แล้วเลาก็เฮ็ดนี่ล่ะ
อืม
เฮ็ดทุกอย่างครบทุกอย่างของเลานี่ล่ะ
ครับเอาไปเอามาก็
แม่น <chuckles>
มีรายได้เข้ามาอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อู้นี่สุดยอดอีกหนึ่งแปลงนะครับเด้อเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นหนองสาอยู่นี่เนาะเอื้อยเนาะสองหนองครับ
แม่นค่ะ สระสองหน่วย อันนี้พึ่งจก
อืม
ลอกใหม่
ครับอู้น้ำใสดีตลอดนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับแต่ว่าคือน้ำของเรานี่เราก็ยังใช้น้ำจากใต้ดิน
แม่นค่ะ
ครับ ตรงนี้เราได้เลี้ยงปลานำบ่เอื้อยหรือว่ากำลังลอกใหม่บัด
มีปลาสระนั่นค่ะ
อ๋อครับผม
แต่ว่าตอนนี้ก็มีปลาอยู่แต่เพิ่นลอกใหม่เพิ่นเอาขึ้นเบิดแล้วมีแต่ปลาข่อตัวใหญ่ใหญ่
อืม ครับผม
เลาก็เอาไปขายคือกัน เลาก็ได้ขายคือกัน
ครับ
แม่น
ครับเริ่มแรกนี่เราเคยคิดบ่ครับว่าเราสิเอาไปขายไสเราเฮ็ดสวนหลายๆจั่งซี้ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปขายตลาด
อืม
เพราะว่าเจ้าของข่าเพิ่นก็มี เพิ่นเคยเป็นแม่ค้าเก่านะ เพิ่นก็สิมีเครือข่ายเพิ่นอยู่จั่งซี้
อ๋อครับผม อืม
คัน คันม่วนนี่มันใหญ่มันเป็นอันนี้ มันก็อาจจะเฮ็ดเป็นเพิงน้อยน้อยอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าบ้านติดถนนอยู่แล้วนะ
ครับ
อันนี้คือข้อดีของเราที่บ้านอยู่ติดถนนเนาะก็เป็นทางผ่าน
ครับ
เราก็ขายหน้าบ้านก็ได้จั่งซี้ ถ้าบ่อยากขายหน้าบ้านก็ไปฝากขายตลาด
อืม ครับ
บางเทื่อเขามาเล่น น้องมาเล่นสวนหยังซี้ เขาก็สิถ่ายไปจั่งซี้แหละถ่ายคลิปถ่ายหยังไป
อืม
มีคนเห็นเขาก็สั่ง
ครับผมก็สั่งทางออนไลน์เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเขาก็เพิ่นก็เอาไปส่งแม่น
เพราะว่าคุมื้อนี้ ไวเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมว่าตั้งแต่เราถ่ายลงเด้อครับเด้อนี่แหละครับพี่น้องครับหากผู้ใดสนใจจั่งซี้ก็คืออยากเข้ามาเล่นก็มาได้เนาะ
ได้ค่ะ
ครับหรือว่าผู้อยู่ไกลๆจั่งซี้มาบ่ได้เอื้อยพอมีเบอร์โทรบ่ครับอะ
เบอร์โทรบ่คะเอาของพี่ก็ได้เนาะ
ครับ แม่นครับ
ศูนย์หกสอง สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่หกห้า
ครับผมอีกทางหนึ่งมีเฟซบ่ครับเอื้อยครับ
มีเฟซอยู่ค่ะ ชื่อเฟซว่า อิหยังน้อลืมแล้ว
<laughs>
<chuckles> จำเฟซเจ้าของบ่ได้เพราะบ่ค่อยได้เล่นค่ะ
ครับผมเอาเป็นเบอร์โทรก็ได้เนาะ
เออ จ้ะเอาเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะง่ายง่าย
ครับผม ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับผมโอ้หลายเด้อครับเด้อนี่เพิ่นก็จะเฮ็ดนี่เบิ่งแนมกลับเข้าไปเพิ่นก็จะเป็นบ้านนะครับเด้อก็จะมีเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่นี่แหละครับผมเกษตรอยู่อย่างพอเพียงอีหลีครับผมผผสมผสานเนาะก็คือเราได้จากข่านี่ครับออกจากข่าก็สิเป็นบักม่วงหมุนเวียนอยู่นี่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับผมก็เป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งอีกหนึ่งท่านนะครับเด้อเอาครับเอื้อยครับบานสุดท้ายนี้สิมีหยังอยากจะฝากบ่ครับผมผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรนี่ครับ
ก็คนที่เริ่มเฮ็ดการเกษตรเนาะ การเกษตรมันก็ มันต้อง มันเมื่อยน่ะ กว่ามันจะใหญ่ กว่ามันจะได้ขายเนาะค่ะ ก็ต้องแบบ เออ พยายามศึกษาไปเรื่อยเรื่อยเนาะ เบิ่งใน YouTube แหน่ ศึกษาด้วยตนเองแหน่ เข้าร่วมโครงการของภาครัฐแหน่จั่งซี้นะค่ะ ไปหาความรู้มา แล้วก็มาปรับปรุงสวนเจ้าของก็น่าสิบ่ต่างกันปานใดดอกค่ะเนาะ ก็สิขึ้นอยู่กับความขยันของเจ้าของสวนนำจั่งซี้น่ะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องก็พาพี่น้องมาเล่นน้ำเอื้อยเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆครับที่ให้ชมสวนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ